สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะบีก็อยู่ที่ลีเดิลนะ วันนี้นะคะบีก็มาช้อปปิ้งอีกแล้วนะคะ ไม่ได้มาช้อปปิ้งประมาณ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่2นะ <laughs> ตั้งแต่ซื้อของนะคะ ไปคราวนู้นเนาะ มันก็แบบซื้อไปเยอะนะคะ แล้วทีนี้ มันก็ มันยังไม่หมดอ่ะเพื่อนๆ เราก็เลยแบบ ไม่ได้มาซื้อนะคะ แต่วันนี้นะคะว่างแล้ว แล้วก็แฟนของบีไปทำงานค่ะ บีก็เลยแบบ ออกจากบ้านแต่เช้าหน่อยนะคะ เพื่อที่จะมาซื้อของเนาะ จะได้มีเวลาว่างนะคะ เยอะๆ เอาไปแบบ ทำสวนนะคะ เพื่อนๆ ก็ตอนเช้าบีขับรถออกมาจากบ้านนะคะ ประมาณ9โมงนะคะ ก็ ดีค่ะ คือแบบรถมันไม่เยอะ ปกติแล้วบีจะออกมาช่วงบ่ายใช่ไหม พอช่วงเย็นๆอย่างนี้ค่ะ รถมันจะเยอะมากๆเลย บีก็ ตอนนี้บีไปช้อปปิ้งที่ร้าน KiK มาแล้วนะเพื่อนๆ แล้วก็ไปเดินดูตรงปาโกนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ มันไม่มีอะไร <laughs> ไปเดี๋ยวบีจะไป ซื้อของนะคะใน Lidl แล้วก็จะเลยไปที่ Hofer ค่ะเพื่อนๆ โอ้โห สตรอเบอรี่เนาะ มาทีไรก็แบบเหมือนกับอดใจไม่ได้สักทีนะคะ <laughs> เพราะว่ามันแบบ สีนะ ยั่วใจมากนะคะ ไปเรานะคะ อย่างนี้มันเยอะไปค่ะ เรากินไม่หมด เราได้ผลไม้3อย่างนะคะ เดี๋ยวมาดูผักกันค่ะ เดี๋ยวบีจะลองซื้อไปกินดูนะคะ เพราะว่ามีบางคนเขาบอกว่าเอาไปตำส้มตำมันอร่อย บีก็เลยจะลองนะคะ <laughs> ชอบลองนะคะ ลองไปทั่วเลยนะเพื่อนๆ เนาะ เพิ่งอ่านในเมื่อคืนนี้เนาะ แล้วเขาก็บอกว่าเอาไปตำส้มตำนะคะ อร่อย เอาไปฝานแช่น้ำนะคะ นี่แหละ หนึ่งหัว หัวนี้ อยู่ที่1 ยูโร 29นะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนของโซนเอเชียนะคะ บีมาดูหลายรอบแล้วนะ เส้นขนมจีนนะคะ ไม่มีเลยนะคะ มีแต่ อันนี้จะเป็นเส้น วุ้นเส้นนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นแบบ เส้นคล้ายๆเส้นหมี่ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเส้นเล็ก นะคะ อันนี้เป็นเส้นเล็กเอาไว้ผัดไทย อันนี้เป็นหน่อไม้
25, 23, bitte. 25, 23.
ไปจ้า ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ Alles gut, alles gut จ้า โอเค โอเค ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Lidl อยู่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวตอนนี้นะคะบีช้อปปิ้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งต่อนะคะที่โฮเฟอร์ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นจะกลับบ้านนะคะ <laughs> โอเค ว่าไงคะคุณโทนี่ฮะ Alles gut ฮะ Alles gut โอเค โอเค ไปจ้ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบ้านแล้วนะเพื่อนๆ โทนี่ komm zu mir komm her ปัว Komm, komm, komm มานี่เร็ว Komm มาแกะไอ้นี่ออกก่อน เดี๋ยวรอก่อนลูก ไปวิ่งได้ อะไร ไปเลย เอาไป เร็ว วิ่งรอบนึง ไปแล้ว อย่าไปไกลนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> ตอนนี้เป็นเวลา 6:30 นะคะ 6 โมงเย็นนะเพื่อนๆ 6:30 นะคะ บีก็กลับมาจากไปซื้อของนะคะ เสร็จ ประมาณช่วงบ่ายนะคะ แล้วก็ทำกับข้าว ตอนนี้พาโทนี่ออกมาเดินนะคะ แล้วก็จะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศ รอบๆบ้านเราด้วยนะ ที่สเตอร์ซิ่งนะคะ คม <laughs> บีลงเอาขยะมาทิ้งค่ะ แล้วก็พาโทนี่ออกมาข้างนอกด้วย วันนี้เนาะอุตส่าห์ว่า รีบไปซื้อของนะคะ เพื่อที่จะได้รีบกลับมาเร็วๆ แล้วก็จะได้เข้าสวนนะ แต่ว่าอากาศข้างนอกมันค่อนข้างที่จะหนาวมากๆเลยค่ะ ก็เลยไม่ได้ออกมาข้างนอกเลย อันนี้ <laughs> คือกระเทียมป่านะ ที่บี ขุดมาปลูกนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นให้เราไหม นะคะ ว่าไงคะคุณโทนี่ อากาศหนาวมากๆเลยค่ะ <laughs> ไปหาบอลจะเล่นอย่างเดียวอะเราอะ <laughs> อันนี้เป็นกุหลาบนะคะที่เรา ซื้อมานะคะ เอามาปลูกจ้ะ นี่ก็เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ เดี๋ยวบีจะไปเอาไม้มาปัก เนาะ เพราะว่านอน <laughs> เอียงหมดแล้ว เธออย่ามาเหยียบดอกไม้ฉันนะโทนี่ ไปเข้าบ้านยังหนาวมาก อันนี้นะคะก็คือของที่บีไปช้อปปิ้งมาวันนี้นะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆบีก็ทำต้มซุปนะคะให้คุณสามีนะ ดอกไม้ดูสิ ดอกไม้ที่ลูกสาวนะคะ ซื้อมาให้ตอนที่บีวันเกิดนะคะ ประมาณ1อาทิตย์แล้วอะดูสิ ยังสวยอยู่เลยเนาะไม่รู้นะคะว่ามันใกล้จะวัน ถึงวันโอสเทนนะคะ เมื่อไหร่นะ เราก็ได้ไปซื้อไข่นะคะ <laughs> นี่นะคะ ดอกไม้สวยมาก ก็เป็นหลายๆมุมนะคะของบ้านเนาะที่ชอบนะคะวันนี้นะคะบีก็ทำซุปเนื้อนะเพื่อนๆ ก็จะกินคู่กับมันฝรั่งผัดนะคะ บีก็จะผัดหอมใหญ่นะคะ แล้วก็มีแครอทนะคะ แล้วก็มันฝรั่งต้มนะคะอันนี้ส่วนของน้ำซุปนะคะ บีก็จะใส่ผักลงไปก็จะโรยสีเขียวนะคะ เพิ่มความสวยงามพริกไทยอันนี้ก็จะเป็นส่วนของมันฝรั่งไปจ้ะ เสร็จแล้วค่ะ อาหารของบีวันนี้ไปทานด้วยกันนะคะ Ich glaube, heute vergisst du. Prüfer.
Mm. Ah.
Chlorhexamed Forte. Die Mundsprühlösung ist die Lösung bei Zahnfleischentzündungen. Über Wirkung und mögliche unerwünschte Wirkungen.
Wirklich abgeht. Dein Motor arbeitet hart. Hitze, Reibung und eine gefühlte Explosion von Kraftstoff. Dein eventuell zu wenig werdendes Motoröl könnte der Grund dafür sein, denn wenn du den Ölwechsel vernachlässigst, verwandelst du dein Auto langsam aber sicher.
ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.